ช่วงฤดูกาลฝนตก น้ำหลาก ดินสไลด์ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ การเดินทางและระมัดระวังไว้ช้าหน่อยก็ดีเหมือนกัน จากดินสไลด์ในภาพนี้ทำให้เราเห็นว่าช่วงฤดูกาล ก็เป็นธรรมดา ที่จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่ ช่วงฤดูกาล ก็เป็นธรรมดา การระมัดระวังไว้ช้าหน่อยก็ดีเหมือนกัน ฤดูกาลของความรักที่ต้องผิดหวัง บางทีเขาก็ไม่ได้บอกนะโยม บางทีก็เตียงหัก บ้านพังกันไป เรื่องของความรักที่ต้องแตกคอ แตกสามัคคี แตกแยกกันในบ้าน บางทีฤดูกาลแห่งการลงทุนแล้วขาดทุน บางทีก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอก ก็ต้องระมัดระวังไว้ช้าหน่อยก็ดี ยับยั้งชั่งใจ บางทีคนมาชวนไปลงทุน ด้วยการลงทุนด้วยเม็ดเงินน้อยๆ และบอกว่าจะได้ก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆ บางทีก็ต้องมาเสียใจเพราะโดนหลอกด้วยการที่เราคิดไปเองว่าจะร่ำรวยกันเสียทีในคราวครั้งนี้หายจนกันเสียที บางทีฤดูกาลของการถูกหลอก ก็มีอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกๆฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นการผิดหวังด้วยเรื่องใดๆ มันเป็นฤดูกาลที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว การระมัดระวังชั่งใจช้าลงนิดนึงบางที ก็อาจจะไม่ต้องเสียใจ กับบางเรื่องที่คิดว่าเราก็ระมัดระวังดี แต่ทำไมยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตทุกวี่ทุกวัน ฤดูกาลเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราจะต้องเจอปัญหา เราทุกคนจะเก่งขึ้นและมีปัญญามากขึ้น เมื่อเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอให้เราทุกท่าน เก่งกล้าสามารถฉกาจฉกรรจ์ ฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้อย่างปลอดภัยนะโยม ขอเจริญพร